150,000 US
เนี่ยค่ะกำลังคูณให้แล้วนะคะ 150,000 US คูณ 32 บาทไทยออกมาเป็นเงิน 4,800,000 บาทค่ะ
เอาปรบมือหน่อยค่ะ 4 ล้านค่ะ
เราก็จะไปทัวร์ไปกับตุรกีได้ประมาณ 500-600 เที่ยวอะ
You can discount for her because she on the carpet, your carpet, and pray for the new husband in the future.
Doesn't hurt.
ที่นี่ที่ไหนครับพี่ยอก
ตอนนี้เราอยู่ในเมืองคอนยานะครับที่นี่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับของเมฟลานานะครับถามว่าเมฟลานาคือใครเนี่ยจริงๆท่านเนี่ยเป็นมุสลิมนี่แหละนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ที่มีความสำคัญเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นผู้นำของลัทธิหรือนิกายที่เรียกว่าซูฟีเคยเห็นไหมฮะที่เป็นแต่งชุดขาวๆนะแล้วก็หมุนตัวเงี้ยนะครับเขา
หมุนรอบตัวเองแล้วชูมืออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาเรียกว่าเป็นลัทธิหนึ่งของมุสลิมเขาถือว่าการที่ทำสมาธิโดยการหมุนตัวเนี่ยเป็นการที่จะทำให้เราเข้าถึงพระเจ้าได้
ก็ต้องบอกว่าที่นี่เป็นสุสานเหรอฮะของท่าน
เป็ นพิพิธภัณฑ์ด้วยปัจจุบันก็เป็นที่ฝังศพของท่านด้วยเป็นสุสานด้วย
อ๋อเป็นสุสานก่อนแล้วมาเป็นพิพิธภัณฑ์อ๋อ
ใช่ใช่ใช่คือแล้วก็ที่นี่ก็ใช้เป็นมัสยิดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมีน้ำพุตรงเนี้ยนะฮะคือ่เขายังใช้เป็นที่ละหมาดด้วยก่อนที่จะเข้าไปทำการละหมาดเขาก็ต้องชำระล้างร่างกายตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ใช ชำระใช่ไหมฮะ
แต่ข้างหน้าเนี่ยมันมีเป็นโดมทรงสีเขียวขึ้นมานะสวยมากเลยเป็นสัญลักษณ์ของเขาใช่ไหมพี่
กับผม ที่เป็นแท่งเขียวๆขึ้นมาอันนั้นนะคือตรงกับหลุมฝังศพของท่าน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโดยตรง
ใช่ใช่
เลย
ที่ผมเดินมาผมเห็นดอกทิวลิปเต็มไปหมดเลยครับมันมีความหมายอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ใช่ยังมีหน้านี้ยังมีทิวลิปหลงเหลืออยู่นะครับต้นกำเนิดจริงของดอกทิวลิปเนี่ยอยู่ที่ตุรกีนะครับ
อ๋อ
ประมาณศตวรรษที่ 16 เนี่ยทางสุลต่านของตุรกีของออตโตมันตอนนั้นเนี่ยส่งเป็นของขวัญไปให้กับทางเนเธอร์แลนด์
ต
โอ้โห
นะครับ
าย
ก็เลยกลายเป็นดอกไม้ประจำชาติเนเธอร์แลนด์ไปตอนนี้
ก็เรา
แต่จริงๆตั้งเดิมอยู่ที่นี่
ไป งั้นเราเข้าไปดูกันไหมครับเข้าไปดูกันไหมฮะ
เข้าไปดูข้างในไหมไป
ป่ะ
นี่อะไรครับพี่ยอม
นี่ครับก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับเราจะต้องเอาถุงเนี่ยคลุมรองเท้าเราก่อนคือไม่ต้องถอดรองเท้าแล้วไง
อ๋อเหรอ
ครับเพราะข้างในเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะปกติต้องถอดรองเท้าแต่ว่าอันนี้เขาก็มีถุ
มันขาดหมดแล้วอะค่ะ
งพลาสติกเตรียมให้เราไว้ใส่สวมทับนะครับเดี๋ยวก่อนน่าจะแกะได้
อย่าเผลอไปคุมผมอ่ะ
มีหมวกอาบน้ำเนาะ
ใช่ นี่อย่างนี้นะครับสวมได้
ใช่ใช่หมวกอาบน้ำนะ
เอาพี่กัสปิยะเอาไปเลยคนละคู่อย่างนี้
เลยครับผม นั่งใส่นี้ก็ได้
แต่เรามีความชำนาญในการยืน And what is the mean of this?
And the hat is a so
มัวแต่ฟังลืมอธิบายว่าหมวกในแต่ละชั้นนี่ต่างกัน อันนี้เป็นแสดงความสำคัญแต่ว่าชั้นสูงสุดจะเป็นสีเขียว
สีเขียวใช
สีเขียวเดี๋ยวเราจะได้เห็นที่
่ ของท่านเมฟลานาอยู่ด้านโน้นครับผม
ของท่านเมฟลานานะคะ คืออย่างนี้ว่าเราบอกว่าเอ๊ะเรามาเห็นเรามาอยู่ตรงหน้าสุสานของท่านแล้วเราจะต้องแสดงความเคารพยังไงนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องเลยท่านเมฟลานาบอกว่าคุณจะเป็นใครก็ได้แค่เข้ามาในนี้
แค่เข้ามา ครับ
ก็
แล้ว
ก็เหมือนการ respect แล้วเหมือนการ
สัมผัสถึงพระเจ้าได้แล้ว
เป็น respect เคารพ
เคารพแล้ว
ครับผม
แล้วก็ได้สัมผัสพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
คุณจะตัวสะอาดตัวสกปรกจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเป็นอะไรก็ได้
เป็นอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ข้างหลังของกล้องนะฮะนี่ก็คือเป็นกล่องนะฮะใส่เครานะฮะของท่านศาสดานะมูฮัมหมัดนะฮะซึ่งบอกว่า มันมีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งค่ะว่าเขาดมใกล้ๆเนี่ยจะได้กลิ่นกุหลาบนะฮะนี่ฮะจะมีกลิ่นกุหลาบให้ดมตามช่องนี้นะเนี่ย จะเป็นกลิ่นกุหลาบบางๆนะฮะจางๆให้ได้กลิ่นกันนะฮะนั่นก็คือความมหัศจรรย์หรือความศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็บอกก่อนว่าเข้ามาที่นี่นะฮะถ้าเกิดได้เห็นศิลปะและความสวยงามนะฮะของการ painting การวาดรูปสวยแล้วก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบได้มาครั้งหนึ่งได้มาที่ตุรกีนะฮะ
คือต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้มาเข้ามัสยิดนะฮะแล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับทางศาสนาของอิสลามซึ่งความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับตอนที่พี่ท็อปถามเขาว่าเนี่ยเราเข้ามาในนี้ เราต้องทำความเคารพยังไงแสดงความเคารพต่อท่านยังไงซึ่งเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำความเคารพใดๆด้วยก็ตามอะไรคือหมายถึงว่าพอเราเข้ามาแล้วไม่ว่าเราจะเป็นคนดีคนไม่ดีหรือว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยการเข้ามาที่เนี่ยก็คือการทำความเคารพท่านแล้วแล้วเราก็เหมือนกับว่าแค่เข้ามาที่เนี่ยเราก็คือการrespect ท่านแล้วซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกประทับใจมากแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆครับผม
ก็ได้ทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นความหมายของทั้งตัวอักษรหรือว่าสถานที่นี้นะคะว่ามีความสำคัญยังไงต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่นี่เป็นศาสนสถานของชาวมุสลิมนะคะถึงแม้ว่าเราเองจะเป็นคนต่างศาสนาแต่สิ่งหนึ่งที่เมื่อเข้ามาแล้วเราสัมผัสได้นั่นก็คือความสงบแล้วก็ความศรัทธาแม้เราจะมีศรัทธาที่แตกต่างกันนะคะแต่ความสำรวมและการให้ความเคารพในศรัทธาซึ่งกันและกันเนี่ยเอิบอิ่มและยังความสงบมาสู่สังคมสู่โลกใบนี้
เมื่อกี้ฮะเกือบแล้วค่ะเมื่อกี้คิดว่าถอยหลังออกค่ะคุณผู้ชมฮะ เห็นมีคนหนึ่งถอยหลังออกก็นึกว่าเป็นเคล็ดว่าเวลาที่นี่ปุ๊บเวลาออกต้องถอยหลังออกอ๋อพอยืนดูสักพักนึงยืนรอดูอ๋อไม่ใช่ โดยปกติฮะอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นบางคนบางคนใช่
ทักทายค่ะ ใช่
พี่ยอครับเมื่อกี้ผมแอบดูสาวๆในเมืองนี้นะฮะบางคนนี่หน้าตาแบบสวยมากเลยนะครับแต่ทำไมเขาต้องใส่
ใช่ไหมเขาต้อง
ที่ แบบที่คลุมผมอะไรเงี้ย
คลุมผมใช่ไหมฮะก็คือเขาต้องคลุมมุสลิมเขาจะฮิญาบเนาะก็เป็นวัฒนธรรมเป็นกฎศาสนาเขาเลยแหละจริงๆแล้วนะครับว่า
ใช่ครับ อ๋อเหมือนเขาเคร่งใช่ไหมฮะ
ผู้หญิงเนี่ยจะต้องคลุมผ้านะครับเพื่อปกปิดร่างกายให้มิดชิดไม่ให้ผู้ชายสามารถจะเห็นอะไรได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตุรกีเนี่ยค่อนข้างจะไม่เคร่งเรื่องนี้เท่าไหร่นะ
อ๋อ น่าเสียดายนะฮะ
5 4 3 2
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ขออีกทีครับ
อีเปรต ที่นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณก้องเราจะเห็นว่าใน่บ่อเนี่ยคนเขาจะโยนเหรียญลงไปเสี่ยงทาย
ใช ก็นี่ไงบ่อน้ำอันนี้นะคุณท็อปฮะตามความฝันของแม่ชีตาบอดไงเขาฝันว่าบ้านของแม่ชีแมรี่เนี่ยอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงจุดนั้นจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
ต้องบอกว่าความมหัศจรรย์หรือว่า miracle เกิดขึ้นในทุกศาสนานะ
ฮะ นี่ไง
เนี่ยได้เห็นกับตาแล้วนะคือบ้านของพระแม่มารีเนี่ยเดิมทีอย่างที่บอกว่าค้นพบหลักฐานเนี่ยนะคะเหลือเฉพาะฐานเป็นฐานสีแดงเป็นอิฐสีแดงรอบๆเนี้ยแล้วเขาก็ก่อสร้างขึ้นมาบนฐานนี้เนี่ยนะคะเพื่อให้เป็นทรงบ้าน
และข้างในนะฮะก็เป็นโบสถ์ด้วยคุณท็อปตอนนี้ค่ะคือมีเป็นทำพิธีโบสถ์ทำพิธีศาสนาด้วยนะฮะ
ปัจจุบันเป็นโบสถ์ คนก็จะต่อแถวเข้าคิวเนี่ยเพื่อจะเข้าไปชมข้างในเดี๋ยวเราไปขอพรกัน
เต็มเลย นี่ไงกำแพงศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างล่าง
กำแพงศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างล่างแล้วก็มีเขาเรียกว่า Holy Fountain เป็นเนี่ยนะคะเป็น
สาม
น้ำพุ
ก๊อกน้ำ Health Wealth
แล้วก็
Love
Love นะคะ
คุณเอาอะไร
ดิฉันเหรอฮะดิฉันเอา Health
โอ้ดิฉันขอ3อย่างค่ะต้องครบองค์ค่ะ ข้างหลังค่ะ
ด้านหลังเราเห็นแล้วเนาะ
เมื่อกี้ถามแล้วเมื่อก่อนมันเป็นน้ำพุ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาสร้างเอาเป็นก๊อกขึ้นมาให้สะดวกขึ้น
อ๋ออย่างที่คุณก้องบอกนะเป็นเรื่องของความรักสุขภาพแล้วอีกอันก็คือ
Health
เรื่องของเงิน
สุขภาพ
ทอง
Health Wealth Wealth
อ๋อนะคะทั้ง3อย่างนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะได้เนี่ยต้องกินทั้ง3ก๊อกเพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่มีการระบุก็เหมือนกับศาสนาพุทธเราที่เอาน้ำมนต์กลับไปฝากญาติพี่น้องนี่มาดูนี่ค่ะ
เนี่ย เป็นก๊อกนี้ ดิฉันใช้วิธีการแปะเอาเพื่อเป็นสิริมงคล
ดิฉันเนี่ยอย่างนี้นะคะแล้วเราก็นี่ทำด้วยกินด้วยมือ
สิริมงคล สิริมงคลนะคะ
คุณก้องเนี่ยแอบหวังลึกๆว่าอยากจะกินเพื่ออะไรคะความรักก็เอาเหรอคะ
ทุกอย่างเอาทุกอย่างครบค่ะ
ขอให้คุณได้เมียค่ะ
ขอให้คุณได้เมียค่ะ
เห็นไหมเขาจะเอาเก็บไปฝากคนที่เขารักนะคะนักท่องเที่ยวเขาจะเก็บเอาขวดมาแล้วก็กรอกน้ำไปฝากคนที่บ้านไปฝากญาติพี่น้องเหมือนคนไทย
ก็จะ กรอก คุณท็อปอ่ะ
ชื่นใจก็เหมือนน้ำฝนรสชาติเหมือนน้ำฝนค่ะ
เย็นเนาะคุณท็อปนะ
ถัดมาตรงนี้นะคะเราจะเห็นทั้งข้อความแล้วก็มีผ้าที่ผูกเอาไว้ที่นี่คือกำแพงอะไรคุณก้อง
คน กำแพง แห่งการอธิษฐานค่ะ
ใช
มีภาษาทงภาษาไทยเต็มหมดเลยนะฮะก็คือใครที่คาดหวังอะไรก็ตามนะคุณท็อปโทรศัพท์จากเมืองไทยมา
่ สงสัยเขาจะมาขอคำอธิษฐานซึ่งใครเนี่ยนะคะที่อยากจะอธิษฐานความตั้งใจอะไรก็ตามเขาบอกว่าเขียนแล้วเอามาผูกเอาไว้ที่กำแพงนี้เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้ดังคำอธิษฐานทุกประการบางคนมีรูปด้วยนะ
ค่ะแล้วแต่
อาจจะแบบพูดถึงเรื่องความรักแต่นี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันสะท้อนว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความหวังมีความฝันต่างๆนะคะแต่การมาอธิษฐานเนี่ยไม่ใช่เพื่อวอนขอเป็นความตั้งใจที่เราจะสามารถตั้งเข็มทิศให้กับชีวิตเราในการมุ่งมั่นทำให้สิ่งนั้นประสบผล เพราะนั้นคุณก้องอธิษฐานได้เลย
มาโอ้ยังไม่ได้ทำมาค่ะลืมค่ะไม่ได้เตรียมมาแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวที่นี่นะคะมีของขายของที่เยอะเหมือนกันด้วย
นะ เขียนเลยไปเขียนมั่วของเขาเนี่ย
ในตุรกี
ต้องบอกว่าบรรยากาศร้านนี่ดูดิคุณก้องเหมือนสวนอาหารนะข้างหลังมีดอกกุหลาบแล้วหอมมากเลยอ่ะ
ฉันกินนี่คุณดูอันนี้นะคล้ายๆจับฉ่ายบ้านเรา
เขาเป็นผักแล้วก็นี่เขาจะเน้นน้ำมันมะกอกนะคะชาวเมดิเตอร์เรเนียนนี่ก็ต้องกินน้ำมันมะกอกอันนี้รวมกันกับ apple vinegar แล้วก็ทับทิม3อย่างนี้เนี่ยนะคะเข้ามาเทรวมกันเป็นน้ำสลัด
น้องก๊อตดูกินไม่กี่อย่างนะลูก
ของผมนะครับเป็นข้าวครับผมซึ่งข้าวเนี่ยวิธีหุงของเขาจะไม่เหมือนข้าวปกติบ้านเรานะครับจะเหมือนคล้ายๆ
เอาดูข้าวเป็นไง ข้าวไง
ข้าวมันไก่นะครับ
แล้วเขาเป็นผัดๆเอาใช่ไหม
ในการหุง
ใช่ไปผัดๆเอาครับมันเลยจะมันๆเหมือนแบบข้าวมันไก่อะไรเงี้ย
สไตล์
ฉันลองเองคนแรก
Turkish
ฉันจะลองกินมะเขือม่วงที่บอกเป็นขึ้นชื่อของเขานะคะ
ก็ชอบมะเขือค่ะ
เป็นไงครับพี่
เลิศไหมฮะ
คุณท็อปอันเนี้ยเหมือนน้ำพริกอ่องบ้านเราไหมแต่ไม่ใช่
ไม่ หน้าเหมือนหน้าเหมือน
หน้าเหมือนกินข้าวเหนียวค่ะเลอรส
เลอเลิศ
มันเข้ากันมาก
เหรอคุณก็เอาข้าวเหนียวมานะฮะดิฉันก็ตักมาเยอะมากเลยงงไปหมด
ต้องกินให้หมดนะครับพี่
คุณกินเหมือนแบบว่า
เดี๋ยวเขาปรับนะฮะ
เดี๋ยวเขาปรับนะฮะ อร่อยไหม
จุดมุ่งหมายแล้วเรามาถึงจุดมุ่งหมายปลายทาง
ค่ะ
ของเราแล้ว
Yes yes you can pass you can pass
โอ้ไปทักกับผู้ชายอีกแล้ว
เขาเรียกเทพเอเมสแต่รูปปั้นเนี่ยนะมาขนาดที่หน้าไม่มีไม่ใช่เพราะแค่หน้าหายไปคุณท็อป
ค่ะค่ะ
ปีกาจูท่านก็หายไปด้วย